สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ได้โอกาสจะมาทำคลิป unbox ไม่ใช่สิ ก็ไม่ unbox ซะทีเดียว เพราะว่าบางอันเนี่ยแกะออกมาใช้แล้วนะ วันนี้จะมา รีวิว accessory ที่ซื้อมาในปีนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ ก็เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ ไม่ได้มีมากก็แต่ว่าเราเป็นคนชอบอะไรที่มันกระจุกกระจิกน่ารัก เราก็ฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่เราชอบเรารู้สึกว่าอันนี้มันเหมาะกับเราเราก็เลยช้อปปิ้งมา นิดหน่อย เริ่มจากชิ้นไหนก่อนดีอะ
ชิ้นที่ซื้อก่อน
ชิ้นที่ซื้อก่อน ชิ้นแรก น่าจะเป็นเครื่องประดับอันนี้เนาะ กล่องนี้เราไม่แน่ใจ Dior น้องคนนี้นะคะ ก็คือได้มีการแกะใช้มานานแล้วล่ะ เพราะว่ากะจะทำคลิปนี้นานมากแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ถ่าย อันนี้ก็จะเป็นสร้อย Dior ขออนุญาตเอาน้องออกจาก ถุงก่อนนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นชิ้นแรกๆที่เราเริ่มซื้อ เป็น น้อง CD ต้องวางยังไงให้เห็นน่ะ น้องเขาจะเป็นอย่างนี้ เขาจะมีแบบ มุกจิ๋วอยู่ตรงนี้ เห็นไหมไม่แน่ใจว่าชัดไหมนะ มีมุกแล้วก็มี CD มีอะไรเงี้ย มีความ มินิมอล มินิมอลนิดนึง แล้วก็เป็นสีแบบ สีทองนะคะ เป็นคนที่ใส่ accessory สีเงินน่ะ ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ทุกคน ใส่มาแล้วมันก็จะประมาณนี้ จึ้ง เห็นไหม จะมีความแบบ น่ารัก อันนี้ชอบมาก อันนี้ใส่บ่อยมาก มันสามารถ match ได้กับหลายลุค คือเราเป็นคนที่ แต่งตัวแบบ หลายแนวอ่ะ มันมีเท่บ้างหวานบ้างอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นน้องคนนี้ก็ เข้าได้กับทุกลุคเหมือนกันนะคะ มันจะทำให้ถ้าสมมุติวันไหนที่เราแต่งตัวแบบจัดจ้านแล้วใส่น้องคนนี้เข้าไปแล้วก็จะดูซอฟต์ลง เพราะว่าน้องเขามี มุกเล็กๆ นี่คือชิ้นที่1ของเรา ต่อมาเป็นชิ้นที่2ที่เราซื้อ น่าจะเป็นกล่องนี้ Dior เหมือนกัน เราเป็นนักสะสมดาวเหมือนกันนะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะเราดูหลายยี่ห้อแหละ อันนี้เราก็ได้มาในเวลาระยะเวลาที่ใกล้เคียงกัน เป็นตุ้มหูจะอยู่ในซองแบบนี้ ต้องอยู่แบบนี้ น้องจะเป็น ยังไงอะ น้องจะเป็นตุ้มจิ๋วแบบนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ CD CD แบบนี้ แล้วก็จะเป็นเพชร วิบวับวิบวับ เห็นไหม ให้ดูใกล้ๆ นี่ เขาจะเป็นเพชรอะ ฉะนั้นมันจะมีความน่ารัก อย่างเงี้ย เป็นแบบติดหู ไปได้หลายลุค น่ารักปุกปิก ใส่ได้บ่อย อันนี้ใส่บ่อยมาก บ่อยมากถึงมากที่สุด อันนี้ก็น่ารัก เป็นชิ้นที่2ที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แล้วก็ได้เป็นของขวัญจากคุณสามีบ้างอะไรบ้าง ต่อมาชิ้นที่3ก็คือเอาตุ้มหูให้จบเนาะ เอาพวกแบบเครื่องประดับให้จบ อันนี้ ก็คือน้องตุ้ม อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อเดือน2เดือนที่แล้วนะคะ เขาก็จะเป็นน้องมุก เม็ดกลาง Dior เช่นกัน นี่อย่างนี้ จึ้ง เห็นไหมอ่ะ มันโฟกัสได้ไหมอ่ะ ให้ดูทีละข้างนะ นี่หนึ่ง ข้างหนึ่งจะเป็นดาว ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น CD แบบนี้ ซึ่งเวลาใส่นะคะ มุกเม็ดเล็กก็จะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ ก็จะมีความหวานขึ้นมา1ระดับ แบบสมมุติอันเมื่อกี้หวาน 25% อันนี้ก็จะหวานแบบ 75% อะไรเงี้ย ประมาณนี้ก็ น่ารักน่ารัก ใส่ให้ดูสองข้าง คู่นี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าคลิปนี้จะไม่พูดถึงราคาแล้วกันนะทุกคน นี่เห็นไหม น่ารักน่ารักแบบนี้ ต่อมา อันไหนต่อไปดี ชิ้นที่4ดีกว่าสร้อย คนเนี้ย มาในกล่องนี้ แต่ว่าแอบแกะกล่องมาก่อนแล้ว นี่ น้องน่ารักมาก น้องคนนี้เพิ่งมา น้องเป็นน้องมุกแบบนี้ แล้วก็มีความแบบ detail สีชมพูน่ารักน่ารัก คือใส่แล้วมันน่ารักมากทุกคน มันมีความมินิมอล มันมีความแบบไปทะเลได้ไปห้างได้ match ได้กับหลายลุค แล้วสีมันก็แบบกำลังดีแล้วดูใส่ไปอย่างนี้ มันทำให้เราดู เป็นคนน่ารักอะ่ะ มันไม่ได้หวานเจี๊ยบมากแล้วใส่ในคอ อุ้ย ทุกคน อันเนี้ยมันจะ 20,000 กว่าบาท หรือเปล่า และ เหมือนจะได้คนนี้มาก่อน คนนี้มาก่อน แล้วก็ได้คนนี้มาตาม และ พอเราไปเที่ยวฮ่องกงทุกคน ไปเที่ยวฮ่องกงปั๊บ เราก็ไปดูซินทรงซินแสเขาก็ดูให้เขาก็บอกอ๋อ มีเส้นลายมือมันตกตรงร่องตรงนี้นะมันเก็บเงินไม่อยู่นะนู่นนี่นั่นต้องใส่แหวนนิ้วกลางนะเราก็ไม่ได้ซื้อแหวนเขาหรอกแต่เราอะ <laughs> ก็ไปได้แหวน Dior ที่น้องเป็นแบบ3วงแบบนี้ มันมีหลายสีนะทุกคนแต่เราได้เป็นที่เป็นสีขาวมาเป็นขาวทองอ่ะอันเนี้ยเห็นไหมมันน่ารักแล้วมันใส่ได้3วงมันจะใส่แบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่แบบ กระจายนิ้วใส่แค่2อันก็ได้ กระจายนิ้วก็ได้เนี่ย มันน่ารักมาก อันเนี้ย ก็เป็นแหวน3วงแรกที่เป็นแหวนแบรนด์ที่ซื้อมา กะว่าจะใส่ติดนิ้วบ่อยๆเพราะว่าใส่ไว้เตือนสติว่า อย่าใช้เงินเยอะนะอย่าใช้เงินเยอะ <laughs> ได้ผลไหมไม่รู้นะ เนี่ย อันนี้ก็น่ารักอันนี้น่ารักมาก น้องแหวน แล้วเราก็ไปฮ่องกงทุกคนเราไปฮ่องกงเราก็ได้ Vivienne Westwood มา คือเราเวียนที่ช็อปที่ไทยอ่ะหลายรอบมากแล้วของมันเราไม่เคยทันอ่ะทุกคน อันนี้เราก็เลยไปที่ฮ่องกงไปเที่ยวมาก็เลยได้น้องตุ้มหูจริงๆเป็นแบบ อยากหาที่มันใส่ได้แบบ เรื่อยๆอ่ะง่ายๆอันนี้เหมือนเคยทำลงไปในคลิปรวมๆเที่ยวฮ่องกงแล้วแหละแต่เนี่ยจะให้ดูนิดนึงเนาะเป็นเครื่องประดับสีเงินแทบจะเป็นชิ้นเดียวเลยมั้งตอนนี้ที่มีอยู่อ่ะ เป็นสีเงินแบบนี้ เป็นดาวเสาร์ มีความวิ้งวับแวววาวน้องก็ใหญ่แต่ว่าปกติแล้วใส่สีเงินอาจจะหน้าซีดแต่พอใส่สีเงินอันนี้แล้วหน้าไม่ซีดก็เลยซื้อแล้วก็รู้สึกว่า อยากมี Vivienne Westwood แบบคลาสสิกแบบดาวเสาร์ติดไว้อะไรอย่างเงี้ยติดตู้จริงๆก็อยากได้สร้อยมุกด้วยแต่ว่า วันนั้นน่ะเนาะ ทำไมไม่ซื้อก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่แล้วกัน มีเงินเพิ่มค่อยไปซื้อใหม่ สร้อยมุกที่มันเป็นสร้อยมุกใหญ่ๆแล้วก็มีดาวเสาร์อยู่ตรงเนี้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยคือช็อปฮ่องกงนะของเยอะมากแต่เดี๋ยวถ้าได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือเที่ยวที่อื่นเนี่ยก็จะไปดูอีกที่ไทยคือหาของยากมาก ก็ได้น้องวิเวียนคนนี้มานะคะเขาจะมาในกล่องแบบนี้อันนี้ก็ได้ใส่บ่อยเหมือนกันเป็นลุคเท่ๆลุคแบบเสื้อยืดกางเกงยีนลุคแบบ match ได้หลายลุคเลยอันนี้ราคา
ใช่ ใช่ เก้าพัน หมื่นหมื่นอะหลักหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
8-9 พันอะ
หนึ่ง พันกว่าเหรียญฮ่องกงอะลองคูณเอานะ
หกพันเจ็ดอะ
พันกว่า 1190หรือไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ แต่ประมาณ 5,000 6,000 ทีนี้มาเป็นส่วนของกิฟต์นะทุกคนเราก็จะมีอยู่2อัน อันแรกก็จะเป็นน้อง Celine อันนี้ ก็ มีความรู้สึกว่า มีนิมิตว่าอยากจะมีกิฟต์แบรนด์แบบสวยๆอันนึงเข้าไปลองหน่อยสิ แล้วก็ไปแล้วก็ได้น้องคนนี้มา อันนี้ก็คือ ตอนนี้น่าจะราคาขึ้นแล้วมั้ง กิฟต์อันเนี้ย เขาก็จะใส่แบบนี้ขอกิฟต์การ์ตูนเราออกก่อน 16,000 มั้งแล้วได้ไหมราคา 16,000 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่ ตึ๊บ เห็นไหม
ใช่ไหม16,000คู่หนึ่งเลย
ก็จะมีความตะโกนนิดนึง นี่ก็จะเป็น item ยอดนิยม
ซื้ออันนี้เสร็จ อ้วกดีใจ
พอซื้ออันนี้ปุ๊บนะอันนี้ปุ๊บแล้วบอกเราก็บอกว่าตกลงกับตัวเองตกลงกับสามีว่า อยากมีกิฟต์แบรนด์สักอันนึงอ่ะอันเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ย แล้วใน ไม่กี่วันถัดมา ไม่ถึงอาทิตย์อ่ะ เราก็ เดินเข้าไปในช็อป Miu Miu เราก็มีความแบบ ไปเดินดูตู้ดูอะไรอย่างเงี้ยดูในตู้ชมนู่นนี่ชมนกชมไม้ตอนนั้นผมยาวไงก็เลยไปได้น้องคนนี้มา น้องมิวมิวเป็นกีมันนี้ก็น่ารักมีความเป็นลูกคุณ มีความแบบ เราเห็นน้องวอนยองอ่ะเนาะเราก็อยากเป็นสาวมิวมิวอะไรอย่างเงี้ยคือน้องน่ารักมากเลยได้สีนี้มาเป็นสีที่จะ match ได้บ่อยใช้ได้บ่อย เป็นสีคุมโทนจะเป็นใหญ่ๆแบบนี้เอาไว้แบบ ไปงานเอาไว้ในวันที่เฮ้ยอยากหวานเป็นสาวหวานสาวใด อะไรอย่างงี้ ก็ได้มาในราคาประมาณ 12,000 13,000ไม่รู้อะจำราคาไม่ได้ประมาณนั้นว่าน้องเป็นอย่างนี้น้องเป็นแป๊กๆอย่างนี้แล้วผมเราบาง <laughs> บูลลี่ตัวเองแล้วหนึ่ง ผมมวนผมเท่านี้ติดอยู่ไหมกลัวติดไม่อยู่ก็ไปลองไงอันเรามันติดให้ดู อันนี้เราก็พอมาหนีบกับผมตึ๊บเอ้ย อะเห็นไหม อุ้ย ก็จะเป็น คุณมะเหมี่ยวขาอย่างเงี้ย จากแบบมะเหมี่ยวก็จะเป็นคุณมะเหมี่ยวขาดูมีความลูกคุณลูกใด มีความกิ๊บมีความหวานมีความซอฟต์ดูเป็นผู้หญิงแบบพูดน้อยพูดเพราะดูเป็นผู้หญิงแบบ อย่างนี้หวานหวานหวานเจี๊ยบอันนี้ก็ชอบเหมือนกันแล้วเกาะผมคือเกาะผมอยู่ดีมากเลยตอนแรกคิดว่าแบบเอ๊ะน้องจะอยู่ไหมบนหัวเราเพราะว่ากลัวน้องแบบ ถ้าเป็นทรงเนี้ยมันชอบลื่นแล้วตกมาไงเพราะผมมันมวลผมเราก็ไม่ได้เยอะเนาะ เราก็ไปฮ่องกงมานี่คือ แล้วเราก็อันเนี้ย อาจจะไม่ใช่แบรนด์ แต่เราอะ ก็ไปกังหัน ไปร้านกังหัน แล้วก็เลยได้ แจกงมิวมาเป็นน้องกังหันจี้กังหันเล็กๆน่ารัก อันนี้ก็น่ารักนะทุกคน อันนี้ก็ได้มาก็คือเป็นสร้อยน่ารักน่ารัก ก็ซื้อด้วยแบบ เอาความเชื่อหนึ่ง ความเชื่อหนึ่งว่าจะเฮงว่าจะปัง สองคือความน่ารักหนึ่งน้องกำลังดีใส่ไปในคอก็คือใส่ติดคอได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือ ใช้บริการทัวร์ไหว้พระแล้วทัวร์พาไป ก็ได้มา ไม่ค่อยงมงายเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันเฮงได้ก็ดี เพราะว่าทำมาหากินก็เหนื่อยเนาะ ต่อมา เพิ่งได้คนใหม่มาทุกคน ล่าสุดเลยวันนี้เพิ่งได้มาวันนี้เขาแถมน้ำหอมให้ด้วยนะ หอมมากสองกลิ่น เพิ่งได้มาใหม่ ก็เหตุเกิดว่าวันนั้นที่มูเตรูเสร็จปุ๊บเราก็ไปเดินหาแหวน อยากได้แหวนมาใส่นิ้วกลาง เพื่อว่าเก็บเงินอยู่ เพื่อว่าจริงๆมันเป็นการเตือนสติตัวเอง พอเรามองเห็นแหวนแล้วเราก็จะ ต้องเก็บเงินนะ ต้องอย่าใช้เงินเยอะ เราก็เลยเดินไปหลุยส์วิตตองไป หลายช็อปอะทุกคน แล้วเราก็ไม่ได้แหวนที่หลุยส์วิตตอง แต่เราก็ไปได้ Dior มาไง เราไปได้น้อง Dior มา แต่ว่ามันมีอันนึงที่มันสะดุดตาเรา เราก็ไปเห็น ตุ้ม น้องตุ้ม ต่างหูของหลุยส์วิตตอง น้องมีความน่ารัก น้องมีความสองข้างไม่เหมือนกัน ก็เลย เล็งไว้แล้วกะว่าก็ออกมาบอกสามีออกมาบอกแฟนว่า เออเธอถ้าเธอจะเซอร์ไพรส์ฉันน่ะวันเกิดฉันน่ะ เธอก็ซื้อให้ฉันได้เลยนะ คู่นี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันเกิดเกิดแล้วเกิดเดือนสิงหา อันเนี้ยช่วงเนี้ยที่ถ่ายอยู่เนี่ยเป็นช่วงสงกรานต์ แล้วก็เดินเข้าไปก็จะกะจะไปดูน้องคนนั้นแหละทุกคน กลัวราคาขึ้นน่ะเนาะ ก็กะจะไปดูน้องตุ้มหู แต่ปรากฏว่า ก็ดูเสร็จแล้วก็โอ้ยน้องน่ารักดี แต่ไม่ได้คู่นั้นจ้ะ ได้อีกคู่หนึ่งมาค่ะ ซึ่งก็คือคู่นี้เดี๋ยวอันเนี้ย จะมาแกะกล่อง เขาก็มีการ์ดมีอะไรมาให้เรียบร้อย ขออนุญาตน้องเขาจะเป็นลิ้นชักแบบนี้อ้ายแกะกล่องครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคน แล้วเขาจะมีนี้ เป็นซองให้แบบนี้ ก็ไม่เป็นไรซื้อไว้สมมติเราใส่วันนี้ วันหนึ่งพอเราโตเออไม่ใช่เราโตขึ้น <laughs> เราโตแล้ว เราโตเต็มที่แล้ว เราโตเต็มวัยแล้ว วันหนึ่งลูกเราโต เรามีลูกสาว ลูกก็สามารถใส่กับเราได้ นึกออกไหมมันก็เป็นการลงทุนที่ดี และนี่ก็จะมีถุงเป็นถุงผ้ากำมะหยี่แบบนี้ แล้วก็มาเปิดพร้อมกัน เรามาดู ว่าน้อง18,000นั้น ได้อะไรมาบ้าง ตึงตึง 16,000ได้สองข้างนึกออกไหม18,000อุ้ย18,000ได้สามขออนุญาตอันนี้หนึ่งให้ดูหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ น้องน่ารักมากสองอยากเจาะหูเพิ่มเลยอะสองน้องคือน้องเป็น LV น้องเป็น LV แบบนี้ เนี่ยน้องเป็นสีทอง สีนี้เป็นสีที่ใส่แล้วรอด แต่สิ่งที่ชอบฉันชอบดอกอันนี้ ไม่รู้เรียกว่าดอกอะไร เนี่ยน้องกลมๆน่ารักน่ารัก อันเนี้ยได้มามันได้เป็นแบบ3ชิ้นน่ะ ก็คิดว่าแบบ mix and match ง่ายดี ได้ใส่บ่อยเพราะว่าน้องเล็กๆ น้องไม่ใหญ่มากเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยนี่ใส่ครั้งแรกเลยทุกคนน่ารักปะลองใส่นี้ดิ LV อันนี้ได้มาจากช็อป Icon Siam ขอดูให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆน่ารักนี่น่ารักมีความตุ้งติ้งแล้วอีกคู่หนึ่งคืออันนี้ อีกข้างหนึ่งไม่ใช่คู่หนึ่งอีกข้างหนึ่งคือน้องคนนี้อ่ะความชอบก็แล้วแต่บุคคลนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้มา unbox แล้วก็มารีวิวเครื่องประดับกรุบกริบถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะมา unbox กระโปรงกระเป๋าใด ๆ ที่สั่งสมมานะคะ ปริมาณหนึ่งไม่มาก แต่ก็ไม่น้อย <laughs> คือมาจากน้ำพักน้ำแรงจริง ๆ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ดู เอาเป็นว่าวันนี้จบเนาะจบแล้วอันนี้หมดไปเยอะเหมือนกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย